สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ What Is Shoe ครับ
วันนี้
น้องผมดิ๊ค understuds
ครับผม
ชวนผมมาบอกว่ามีโปรรองเท้าพิเศษ
อืม อืม
ผมก็เลยมามันมีโปรยังไงเล่าไปสิ
ครับ คือตอนนี้นะฮะทาง Adidas ประเทศไทยครับมีโปรโมชั่นนะครับ
นี่พูดเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์เลย
เอาเราพูดประมาณนี้นะ
อ่ะ แต่อันนี้ดีแล้วดีแล้ว
โอเค โอเค ซื้อสองคู่เลยครับรองเท้า
ตาได้สี่ข้าง
ถูกต้องครับไป
อ่ะ
ไม่ใช่ครับ คือซื้อสองคู่
อ่ะยังไงนะ
ร่วมโปรโมชั่นลด 40% ไปเลย
40เลยเหรอ
40% ครับ
40คือ40ทั้งสองคู่เลยเหรอ
ถูกต้องครับผม
สมมติว่ารองเท้าสตั๊ดคู่หนึ่ง7,800
อ่า
แล้วซื้อรองเท้าแตะคู่หนึ่งได้ไหม
ได้ครับรองเท้าแตะร่วมด้วยใช่
ได้ด้วยเหรอ โอ้
ตอนแรกผมเข้าใจว่าไม่ร่วมนะ แต่จริงๆร่วมด้วยเหมือนกัน อืม
อย่างนี้ก็ดีนะ
ดี
เหมือนได้รองเท้าแตะฟรีๆเลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
นี่พูด dialogue เป๊ะเลยเนี่ย
<laughs> มันก็ยังมีรองเท้าบางประเภทที่แบบเป็น exclusive จริงๆอ่ะ
ครับ
อาจจะไม่ร่วมรายการแต่ส่วนใหญ่ร่วมรายการเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ
อ๋อ คือตัวธรรมดาตัวท็อปเลยสตั๊ดลดหมด
ลดหมดฮะ
ไปดูดีกว่า
ไปดูกันดีกว่า
ไป ดิอันนี้ก็ลดเหรอ
ถูกต้องครับ
อันนี้มันเป็น Ultraboost ที่ทำทีมฟุตบอล4ทีมป่ะ
อืม
แมนยูมาดริดบาเยิร์นยูเว่
ขาดไปทีมนึงวะ
ทีมอะไรอ่ะ
อาร์เซนอลไงพี่
ทีมเล็กตัวทีมเล็ก
<laughs> ก็เป็นแบบ
ยูโรอ๋อมี5ทีมอันนี้ก็เข้าร่วมรายการ
ร่วมรายการด้วย เป็นสินค้า Exclusive เลยนะฮะ เป็น DNA Football Pack นะฮะ คือเอา Ultra Boost เวอร์ชันที่ 2
อ่า
เอามาใส่สีลวดลายอ่ะ ของแต่ละสโมสร แต่บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย มันสียูเวนตุสยังไงอ่ะ
ชุดเติร์ดไง
ถูกต้องครับ เป็นชุดเติร์นนะครับ
เออ
ก็เป็นชุดที่ใช้เดินทางในแชมเปี้ยนส์ลีกในฟุตบอลยุโรปฟุตบอลโลก
ใช่ไหม อ๋อ แล้วอันเนี้ย
นี่ของเรอัลมาดริด
อันนี้ก็เติร์ดปะ
ก็ถือว่าเป็นเติร์นเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังใช้สีหลักที่เป็นสีชมพูอยู่
ก็คือ
สวยทีเดียว
แฟนบอลก็คือโห
ถูกต้องครับ
ตัวนี้ตอบโจทย์มาก
ตอบโจทย์มาก
ใช่มาดริด
สวยงาม
โหสวยเลย
คือถ้าเป็นแฟนบอลสองทีมนี้เนี่ยก็ควรจะ
แล้วถ้าเป็นทีมอื่นอ่ะ
มีไว้ ที่อื่นถ้าเกิดชอบสวย
อ๋อก็ได้โอเค
ก็มีได้นะ
ก็วันนี้นะครับที่ดิกบอกผมมาเนี่ยนี่คือโซนที่ผมสนใจที่สุดครับโซนรองเท้าสตั๊ด
อ่า
ก็ดิกบอกว่าซื้อรองเท้าแตะคู่หนึ่ง
อืม
แล้วก็ซื้อรองเท้าสตั๊ดก็คือลด 40% เลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็ 40 อันนี้ก็ 40
คือข้อแม้เดียวคือต้องเป็นรองเท้าสองคู่ นะฮะหรือจะหากับเพื่อนก็ได้นะจริงๆแล้ว
เออใช่ใช่โอ้ก็
จัดตี้มาสองคนนะครับ
เออ
40% ก็ถือว่าคุ้มมากๆ
อืม คุ้มมาก 40%
ครับ
ผมเลยนี่ผมใช้สปีด
ครับ
นี่ Adidas X โหสีนี้สวยมาก
สวยนะ
เป็นโฟเรียแพ็กสวยมาก
คือบางคนอาจจะบอกว่านี่มันสีเก่าไม่ใช่เหรอ แต่ว่าจริงๆ Four Pack ต้องบอกว่าเป็นสีที่ ผมว่ามันมี story นะ
อ่า
อย่างที่ทราบกันนะฮะว่าโควิด
ใช่
-19 เนี่ยทำให้อะไรๆมัน พังไปหมดเลยนะโปรแกรมที่วางไว้พังหมดเลยนะ
ใช่
แต่ว่าสีที่ออกมาเนี่ย
ครับ
มันสำหรับยูโรก็จริงนะ แต่ว่า
อืม
พอพลิกผันนิดนึงอ่ะ
อืม
เป็นการกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ผมว่ามันก็โอเคนะ คือการแบบ unite กันเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
โลกคือโทนหลักเป็นสีขาวแต่ว่ามันแซมด้วยสีแบบหลากสีอย่างเงี้ยมันสวยนะ
อืม ครับ สวยสวยสวย
สวยนะ
โดยเฉพาะสีชมพูเนี่ยสวยมาก
จริงๆ สีที่สวยจริงๆนะฮะ
อืม ถ้าใครสนใจก็ตอนนี้รีบมาฮะ
อืม
โปรเนี้ยมันมีถึงวันที่เท่าไหร่นะ
สิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้
นะครับ
ตั้งแต่วันเสาร์22 สิงหาถึง 31 สิงหาเลย
อืม ใช่ครับ
เฮ้ยดิเมื่อกี้พี่เห็นว่ามันมีเขาเหมือนให้มีเตะอะไรแข่งกันด้วยอ่ะ
อืม
เราจะไปดวลกันหน่อยไหม
นี่ท้าผมเหรอ
อ้าวได้ดิทีมเท้าซ้ายเท้าขวาไง
เอาอีกแล้วเหรอ
ไปดีกว่าไป
ทำไมพี่หยีไม่เคยเขียนกับอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
วางของแล้วตามมาสุดบอลฮะเป็นเทคโนโลยีที่เขาใช้สำหรับ
ครับ
วัดความแม่นยำแล้วก็มีคะแนนขึ้นก็คือรู้กันมาเลยว่าเท้าขวาชนะ
อืม ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าเอาอีกแล้วนะคุณน่ะ
ฮะ ไม่เดี๋ยวนะดิ๊กพี่เคยบอกดิ๊กยังว่าพี่เนี่ยเคย ไปทดสอบเครื่องอย่างเงี้ยที่เยอรมันแล้วนะ
โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อ๋อเอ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 อ
ฟุตบอลเอาฟุตบอลเอา พี่เลยบอกแค่ว่าพี่เก่งมากพี่เก่งมากเก่งมากพี่พูดแค่นี้แหละ
ครับผม คือต้องบอกว่ามีทักษะอยู่แล้วในการเล่นอะไรแบบนี้
ไม่มีปุ๊บโดนทั้งนั้นอ่ะ
อาจจะเออเออ
แต่วันนี้พี่มั่นใจว่าพี่จะชนะเพราะว่า
อืม
ทีมเท้าขวาไม่เคยแพ้ทีมเท้าซ้ายฮะ
อืมพูดก่อนแบบนี้แข่งไปแค่ครั้งเดียวนะฮะ
เอาแค่แข่งไปครั้งเดียวแข่งไปแค่ครั้งเดียวใช่ใช่ ใช้มือนะเรานักฟุตบอลไม่ใช่นักวอลเลย์
ได้ โอเค
โอเค
เออ
ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเท้าขวากับเท้าซ้ายเนี่ยใครเก่งกว่ากัน
ครับ ครับผม ผมขอถอดหน้ากากได้ไหมจะได้เห็นโฉมหน้าของผู้ชนะ
ฮะ ได้แต่ผมมาพูดตรงว่าผมไม่เห็นด้วย
ทำไมฮะ
คือการเตะฟุตบอลเนี่ยมันต้องใส่รองเท้าสตั๊ดต้องใส่รองเท้าพอไม่มีรองเท้าเนี่ยมันเตะไม่ได้ไง
อื ม สตั๊ดรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกแบบมาโฆษณาว่าให้ความรู้สึกแบบ
ฮะ เออ
barefoot feel
เออ
คือความรู้สึกเท้าเปล่า
อ๋อนี่แบร์นี่แบร์จริงๆเลย
เออนี่ barefoot จริง
ผมไม่ได้ผมพูดแล้วคือผมแบบแพ้แบบกลางขา
ๆเออ อีกแล้วอ่ะ
เอ้ยแล้วอย่างคือผมไม่มีคู่หูด้วยบางที่ต้องเย่
อื
เออ
ม
เอางี้นะโมคะโมคะ ยอมแพ้ยอมแพ้ฮะ
เขตคุณนะเขตคุณยังไงผมก็ยอมนะ
ผมยอมแพ้ฮะเอาไม่เป็นไรน้ำใจนักกีฬาครับผมพี่รุ่นน้องฮะ
อ่า ครับแข่งนี่ไงเตะบอลแรง
อืม อืม
ผมเตะทีเดียวบอลแตกเลยเล่นต่อไม่ได้
เราไม่เล่นด้วยแล้วถ้างั้นเก่งเหลือเกิน น่ากลัวเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวนัดรวมๆเยอะๆมาเล่นกันดีกว่า
ครับ เออใช่
โอเค
ก็ถ้าเกิดใครเห็นแล้วสนุกนะผมว่า
อืม
มันดูอย่างเดียวไม่สนุกตาเราหรอก
ใช่ต้องมาเล่น
ต้องมาเล่นเองนะเออ
แล้วก็มาดูรองเท้าโปร 40% ด้วย
ครับ คือซื้อเสร็จแล้วมาลองซัดได้เลยนะเออ
ใช่ อ่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหลังนะพาเพื่อนมาเยอะเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่
ครับ
พี่ไม่ยอมพี่มาแข่งใหม่
ได้ผมกว้างเสมอ
ไป